สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการคัมภีร์วิถีรว
โอ้โหเป็นไงรวยกันสะเทือนเลื่อนลั่นกันเลยทีเดียวนะฮะ
ย ใช่ค่ะนะคะกลับมารับทราบนะคะแล้วก็สัมผัสถึงเทคนิคนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจกันต่อแบบมืออาชีพต้องติดตามชมรายการของเราทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ
ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 เวลาบ่ายโมงนิดๆนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมามีหลายธุรกิจนะครับที่ต้องล้มหายตายจากหรือว่าต้องมีการปรับตัวอย่างหนักแต่ว่ามีหนึ่งธุรกิจพี่โอคุณผู้ชมครับที่มีการเติบโตสวนกระแสเป็นอย่างมากเพราะว่าคนไทยหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลเรื่องของร่างกายนั่นก็คือธุรกิจประกันนั่นเอง
โอ้โห ค่ะ ใช่แล้วแล้ววันนี้นะคะช่วงแรกของรายการเราจะมาพูดคุยกันถึงอนาคตและทิศทางของธุรกิจประกันในช่วง Startup Thailand ค่ะ
Startup Thailand สนับสนุนโดย กรุงไทย AXA ประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไป
และแน่นอนนะคะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจนะคะถึงอนาคตและทิศทางของธุรกิจประกันที่ณปัจจุบันนี้ค่อนข้างมีการแข่งขันกันสูงมากก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะต้อนรับคุณชัยณรงค์เอื้อสิทธิชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายจัดจำหน่ายบมจ.กรุงไทย AXA ประกันชีวิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณโหคุณดรีม
ับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะคงจะต้องเรียนถามคุณชัยณรงค์ก่อนถึงสถานการณ์ปัจจุบันนี้เกี่ยวกับธุรกิจประกันนี่แหละว่าสถานการณ์และทิศทางเป็นอย่างไรรวมไปถึงการปรับตัวของทางกรุงไทย
สวัสดีครับ
AXA เราด้วยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหลายคนก็ไม่คาดฝันมาก่อนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แนวนี้ขึ้นนะคะในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเรามีการปรับตัวอย่างไรคะ
โอเคแนวนี้ที่ว่าก็คือตัวโควิดนะฮะ
ครับผมใช่
ค่ะ
เจ้าโควิดจริงๆเจ้าโควิดที่มาเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราเห็น โอกาสอยู่หลายๆอย่างทั้งในแง่ของตัวเราเองซึ่งในฐานะที่เป็นผู้บริโภคกับในแง่ของบริษัทด้วย
ค่ะ
ทั้งหมดเลยผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่จะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอันเนี้ยทุกอย่างมันเป็นมาจาก customer led คือผู้บริโภคเนี่ยเป็นตัวเริ่มทั้งนั้นเลย คือพอมีโควิดปั๊บคนก็เริ่มสนใจเมื่อกี้ที่คุณดรีมว่าครับคนเริ่มสนใจ
ครับ
ค่ะ
ในสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะฮะแล้วก็เริ่มหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยมาเพื่อที่จะให้ความคุ้มครองตัวเองเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการสร้างโอกาสนะฮะให้กับบริษัทประกันด้วยเหมือนกันว่าทำยังไงล่ะเราถึงจะตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับซึ่งพอไปถึงตรงนั้นปั๊บโควิดดันมาไม่มีโควิดมันสร้างโอกาสจริงแต่ว่าตัวโควิดเองมันก็บล็อกบางอย่างเหมือนกัน
อืม อ๋อ
คือปกติประกันชีวิตนะครับเวลาเราขายของปั๊บเนี่ยก็ต้องอธิบายเจอกันตัวต่อตัวเราถึงจะ
ค่ะ
ใช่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 
ต้องอธิบายกันได้ใช่ไหมฮะ
ใช
ครับผม
แต่ว่าพอเป็นโควิดปั๊บโอกาสมีแต่ไม่สามารถเจอกันได้
่ อืมค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้แหละฮะบริษัทประกันเนี่ยก็ต้องปรับตัวครับ อันนี้วิธีการปรับตัวของเราคือทำยังไงล่ะในเมื่อลูกค้าเขาต้องการเราต้องเข้าถึงลูกค้าให้ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับหลายๆทางมันก็ต้องใช้ digital tools เข้ามา
อ๋อ
นะครับอย่างของบริษัทเองก็มี digital tool คือ remote selling คือไม่ต้องมาเจอหน้ากันตัวต่อตัวก็ได้
ค่ะ
เราก็ทำทุกอย่างผ่านแบบวิดีโอคอลปิดการขายอธิบายกันซะเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มี
อืม อ๋อ
follow up นะครับในแง่ของกระบวนการว่าติดตามว่าลูกค้าเข้าใจจริงนะอะไรเงี้ยซื้อมาจริงนะเพื่อให้แน่ใจ
ค่ะ
ก็อันนั้นผมคิดว่าบริษัทก็ต้องปรับตัวกันไป แต่ถามบอกว่าโอกาสมาเราก็ต้องพร้อมเหมือนกันที่จะคว้าโอกาสนั้นนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของการปรับตัวใช่ไหมฮะและอย่างคนที่เขามีอาชีพธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของประกันเราจะทำยังไงให้มีความมั่นใจว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขาจะไม่ทิ้งเราอะฮะคุณชนรงค์ฮะ
ในฝั่งของลูกค้าใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ใช่อย่างลูกค้าอย่างผมถ้าจะซื้อประกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะต้องทำยังไงเออใช่สร้างความเชื่อมั่นยังไงมันมีตัวอะไรเป็นตัวชี้วัดไหมฮะ
สร้างความเชื่อมั่นใช่ไหมอืม
ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งโอเค อันแรกเลยเนี่ยคือผมแบ่งเป็น 3 อย่าง นะครับในฝั่งของ pre-sales คือก่อนที่จะขายเนี่ย product ผลิตภัณฑ์เราต้องมี
ค่ะ
อืม
ที่จะตอบโจทย์ลูกค้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่โอเค ลูกค้าต้องการแบบนี้เราให้แบบนี้ในราคาที่เหมาะสมนะครับอันนั้นคือ
ค่ะ
pre-sales นะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
product innovation มันต้องเกิดขึ้น ในช่วงของกระบวนการขาย เราก็ต้องมีว่ากระบวนการขายเนี่ยต้องเหมาะสม
อื
นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับมี
ม
remote selling นะครับต่างๆ
อืม
ค่ะ
นานานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็เราสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ละ แต่ตัวที่3เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมาก
ครับ
คนซื้อประกันไม่ได้ซื้อที่ผลิตภัณฑ์
อืม
อืม
แต่เขาซื้ออะไรเขาซื้อว่าวันหนึ่งเมื่อเขาต้องการเนี่ยมีคนอยู่กับเขา
อ่ะ
อันนี้จริง
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้จริงในวันที่เขาเจอวิกฤตหรือในวันที่เขาต้องการความช่วยเหลือว่ามีใครอยู่เคียงข้างเขา
เอ๊ะติดต่อใครดีนะติดต่อใครดีนะ
เขา
หรือเปล่า
เออ
ไม่ได้มาแบบเอ้ยจะซื้อผลิตภัณฑ์แบบนู่นนี่นั่นเปล่าคือเอาเข้าจริงๆอย่าสำคัญตัวผิดนะครับเขามาซื้ออะไรเขามาซื้อว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมีคนอยู่กับเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น after sale service เนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ว่าจะตอนนี้เราก็มี tools เพิ่งทำ tools ใหม่ขึ้นมาคือ Emma นะครับก็สำหรับตัว after sale service เนี่ยนะครับแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยผมว่าตรงนั้นแหละฮะมันจะเป็นจุดที่สร้างความมั่นใจให้ลูกค้า แต่ในกระบวนการตรงกลางที่เป็นกระบวนการขาย
ค่ะ
คนสำคัญเลยเนี่ยคือตัวแทน
อ่า
นะครับก็จะมาสู่ว่าตัวแทนเนี่ยเราทำยังไงให้ตัวแทนเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยได้รับการดูแลเนี่ยจากตัวแทนที่มีคุณภาพ
ครับ
นี่ไงอันนี้จำเป็นก็เลยเป็นที่มาของกรุงไทย
ใช่
AXA Prime
ใช่
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แคมเปญนี้ครับผมกรุงไทย AXA Prime อนาคตดีๆที่ไม่ต้องรอมันคืออะไรครับผม
ต้องบอกว่าเป็นแคมเปญนะครับของบริษัทนะครับที่ อยากจะนำเสนอนะครับให้กับทุกคนเลยครับว่าตรงนี้มันมีโอกาสอยู่
ค่ะ
นะครับว่าสามารถที่จะเข้ามาร่วมทีมกับเราได้ในฐานะที่เป็นตัวแทนขายของเราได้นะครับตรงนั้นนะต้องบอกว่า เราก็เลยมีแคมเปญนี้ขึ้นมา เพราะว่าตัว AXA Prime เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคุณวุฒิ
ครับ
นะครับคุณวุฒิของการขายตัวแทน แต่มันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยจะต้องมาแบบขายก่อนหรืออย่างเงี้ยเปล่า เราจะช่วยกันสร้างคุณขึ้นมาให้พร้อม
อื
ที่จะสามารถที่จะสร้างผลงานอย่างนั้นได้
ม
ที่จะเป็น Prime ได้ในอนาคต
ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นไอการส้ร้างตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยคือเรา มีความพร้อมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร
ค่ะ
เนี่ยให้มาตั้งแต่วันแรกที่มาจอยเลยนะครับ
ครับ
จนกระทั่งเนี่ยพัฒนาไปเรื่อยๆจนคุณสามารถที่จะเติบโตไปกับเราได้ เส้นทางสายอาชีพนี้เนี่ยเราจะเตรียมทางเดินไว้ให้
นี
กับทุกคน
่
ทั้งตรงนี้ไม่ใช่สร้างความมั่นใจให้กับตัวแทนที่จะมาอยู่กับเรา
อืม
ค่ะ
เท่านั้น แต่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยว่า ถ้าเกิดมีตัวแทน มาหาเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วตัวแทนนั้นน่ะมีคุณวุฒิ AXA Prime
ครับ
คุณจะมั่นใจได้ว่า มีคุณภาพจริงๆนะครับ
อ่านี่ไง
นี่คืออย่างที่เราเห็นอยู่ที่หน้าจอเลยใช่ไหมที่แบบโอ้โหได้รับการการันตีเลย
ค่ะ
ใช่ครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เราไปร่วมมือกับองค์กรนะครับสถาบันนานาชาติ
โอ้โหดู
เรียกว่า LIMRA นะครับเป็นสถาบันชั้นนำในการทำ
ค่ะ
research และวิจัยต่างๆ เรามาวิเคราะห์พฤติกรรม นะครับพฤติกรรมของตัวแทนขาย
อืม ค่ะ
และเราก็ใช้ Data Analytics นะครับเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยตัวแทนขายที่แบบ จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันน่าจะมีลักษณะยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ
ตอนที่คุณเข้ามาจอยเราเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าคุณต้องประสบความสำเร็จมาแล้วเปล่า
้ ค่ะ
แต่เราจะดูถึงศักยภาพที่คุณมี
ครับ
แล้วเรามาสร้างความสำเร็จเนี่ยไปด้วยกัน
นี่ไงพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ
ถูกต้อง
ในสายงานที่คุณทำ
ครับ
นะคะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแคมเปญดีๆด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้เราถามถึงทิศทางต่อไปในอนาคตค่ะของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเรามีการวางแผนให้ได้เกิดการเติบโตอย่างไรบ้างสอดรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงค่ะ
ผมคิดว่า ในแง่ของกลยุทธ์นะครับในอนาคตเนี่ยเราก็คงยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนแรกเลยเนี่ยในแง่ของdistribution เนี่ยคือการ เรียกว่า sales force ของเราเนี่ย เราจะพัฒนาให้เขาเป็นความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นผ่าน
ครับ
AXA Prime นี่แหละ
อืม ค่ะ
แล้ว AXA Prime นะครับเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
อ่
<laughs> ครับ
เราจะมี
า
AXA Prime Project ต่างๆเนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยทั้งหมดแล้วเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันนั้นคือของตัวแทนที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยขอ ให้ความมั่นใจได้ แต่ขณะเดียวกันเครื่องมือต่างๆ เราก็จะพัฒนาและปรับปรุง
ครับ
ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะต้อบโจทย์ได้
นี่ไง โอ
อย่างล่าสุดเนี่ยตอนนี้ที่บอกว่ามี
ค่ะ
Emma ออกมาเนี่ย Emma คือแอปพลิเคชันที่สำหรับไว้ดูแลเกี่ยวกับจัดการกรมธรรม์ของเราทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
สามารถทำบนออนไลน์ได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ไปทักทายคุณเอมม่าสักหน่อยหนึ่งนะ
เออ
แล้วก็
ค่ะ
แล้วเสร็จแต่ว่าเราจะเติมไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ที่เอมม่านี่มีก็คือจะเป็นว่า สามารถที่จะ หารือได้เป็นออนไลน์นะฮะแชทตอบคำถามว่าแบบ symptom checker ว่าเป็นยังไง
อื ม
หรือจะมี
ค่ะ
telehealth ก็ได้ แต่ในอนาคตตรงนี้เนี่ยเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน เพื่อเสริมเครื่องมือในการดูแลลูกค้าให้ดีขึ้น
ค่ะ คืออันนี้ชอบมากเลยนะคะที่คุณชัยรงค์บอกว่าทั้งคนและเครื่องมือต้องพัฒนาไปด้วยกัน
อืม
ครับ
ควบคู่กันไปแล้วก็ไม่หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดเข้าถึงที่สุดนะคะอ๋อ
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับสุดท้ายแล้วครับผมมาคำถามที่
ครับผม
ค่ะ
เราจะไม่ถามก็ไม่ได้ถามเรื่องของคัมภีร์ความสำเร็จในแบบฉบับของคุณชัยณรงค์ที่จะทำให้ตัวแทนที่จะเข้ามาอยู่ในธุรกิจประกันเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
คุณชัยณรงค์ยึดหลักอะไรครับแนะนำอะไรครับ
ผมเอาอย่างเดียวก่อนที่สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
นะครับ ขอให้ทุกคนมีความฝันก่อน
ความฝัน
คนเราเนี่ยมีความฝันฝันที่อยากจะทำนู่นทำนี่นะครับฝันที่อยากจะไปเที่ยวฝันที่อยากจะ
ครับ
บริหารเวลาของตัวเอง
ค่ะ
นะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยในความฝันของคุณเนี่ยคุณตั้งให้ได้ก่อนว่าคุณมีความฝัน
ครับ
แล้วคุณประกอบกันมาพอเมื่อคุณมีความฝันแล้วเราเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการที่ทำให้คุณเนี่ยไปทำความฝันของคุณให้เป็นจริงได้นะครับผ่านโครงการต่างๆของเราเพราะนั้นพอถ้าคุณมีความฝันแล้วคุณสามารถที่จะมาร่วมงานกับเราได้ไม่ว่าคุณจะมีงานประจำหรือไม่มีงานประจำหรือระหว่างรอหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
คุณอนาคตดีๆไม่ต้องรอครับ นะครับเพราะว่าคุณสามารถที่จะมาจอยเรากันในวันนี้เลยในระหว่างที่คุณมีเวลานิดหน่อยคุณสามารถที่จะพัฒนาของคุณไปเรื่อยๆตามเวลาว่างของคุณแต่เมื่อถึงเวลาแล้วเมื่อคุณเทรนกันมาเรียบร้อยคุณพร้อม
อืม ค่ะ
ครับ
ที่จะออกไปขายแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าโอกาสที่เราจะเจอคนหรือว่าโอกาสที่เราจะเจอลูกค้าโอกาสที่เราจะสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการที่เราสามารถที่จะบอกว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยมาช่วยในการ หาความคุ้มครองแล้วเราคุ้มครองเขาได้
ครับ
มันเป็นเรียกว่าผมว่าไม่ใช่การขายประกันแต่ว่าเป็นการนำความคุ้มครองให้กับลูกค้าเพื่อความสบายใจของเขาในอนาคตเพราะฉะนั้นอย่ารอครับสามารถมาจอยเราในวันนี้แล้วก็ขอให้ความเชื่อมั่นครับว่าเราจะสามารถ
อืม
ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนทุกคนได้ครับ
ค่ะนี่ไงอนาคตดีๆไม่ต้องรอไงทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้นะคะกับแคมเปญนี้นะคะกรุงไทย
ไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอ
AXA Prime วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชัยณรงค์มากๆที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรายการคัมภีร์วิถีรวยนะคะแล้วก็ขอให้ธุรกิจประกันเติบโตขึ้นเรื่อยๆต่อไปเราก็จะ
ครับ
ขอบคุณ
เป็นแฟนของกรุงไทย AXA ตลอดไปด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ค่
ครับขอบ
ขอบคุณครับ
ะ
คุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจมาให้ติดตามกันอีกในคัมภีร์วิถีรวยครับ
สักครู่ค่ะ